สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Maloch ในตำแหน่งโรมมิ่งกันนะครับ เกมนี้ก็ยืนคู่กับคิกซี่เนาะโอเคไปลุยกันเลยนะครับผม damage เรายังไม่มาเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเป็นแม็กโรมนะครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่ และโรมผมก็น้อยด้วยนะ มีแต่ Maloch นะครับที่เล่นเป็น คิกซี่ตอนนี้ไปบนได้นะเพื่อน mage ตามไหม mage ยังไม่ตามนะผมต่อเลือดอยู่ จะมาบนหรือเปล่า แต่ mage กำลังมึนอยู่นะตอนนี้ยังไงเอ่ย ไวโอจะโดนหรือเปล่าเพื่อนๆ mage ก็ยังดูอยู่กลางอยู่นะครับ โอเค mage อะไรอยู่กลางนะ mage ไม่เดินเลยนะผม แต่อย่างนี้นะฝั่งตรงข้ามเป็นไบฟาร์มนะครับ สวย ว่าไบฟาร์มอย่างว่าเนาะมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะต้นเกม เอาโดนปะเนี่ย เรียบร้อยล่วงนะครับผม อ้าวโดนอย่างนี้ผมเวทแดงนะ ผมว่าผมน่าจะเข้าแดงนะครับเฮ้ยแต่แพนด้ามา เอาแล้วให้ผมปาดด้วยเป็นไงล่ะ น่าจะเวทแดงได้นะครับ เอาเมทตามมาโอเคสวยเลยผมว่าน่าจะได้อยู่ โอเคสวยครับผมได้แดงเนาะ แล้วไบร์ทมา โอเคมังกรใกล้จะขึ้นนะครับ เฮ้ยโดนนะเนี่ย เรียบร้อยหัวสะบัดอุ้ยแพนด้าเข้าว่ะหมดดงแล้วเนี่ย เรียบร้อยหัวสะบัดนะครับผม หัวสะบัดไปหนึ่งที โอ้โหฟิกออกแล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อย ไม่น่ารอดนะเพื่อนๆโดนซูมนะครับผม เอา5 คิวเหรอผมเฮ้ย ทำไม5 คิวไวอย่างวะ <laughs> เดี๋ยวนะเพิ่ง2 นาที5 คิวเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆอะไรวะไม่ได้ดูตัวเองเลย โอ้โหซีซีค่อนข้างแน่นนะครับแต่ผมออกเป็นออร่าบัฟไปแล้วดิแต่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวยืนชนให้แล้วกัน แต่จะไม่ได้ชนเยอะขนาดนั้นนะเพื่อนๆ บางคนยังเล่น Maloch ไม่ค่อยโหดนะผมตัวมันเล่นง่ายนะแต่เล่นไม่ค่อยโหดนะบางคนนะครับ เห็นเอามา roam กันแล้วแบบออกของ damage แล้วก็แบบตายรัวๆเลยเนาะ แต่เกมนี้อยากเลี้ยง ไวโอให้เกิดมากนะครับเพราะว่าไวโอ late game ค่อนข้างแรงเนาะเพื่อนๆ อีก30วิจะ4นาทีแล้วนะครับ แม็กโลไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพื่อนๆ ก็ทรงๆไปก่อนนะครับ ชิ้นต่อไปผมว่าเอาไปออกเป็นดาบแดงเลยเพราะว่าสองตรงข้ามก็ วางแถบน่าเกลียดจัดผมยืนไม่ไหววะ ไม่ใช่ยืนไม่ไหวดิ เหยียบแถบไม่ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวฮิวเลือดเนาะเราก็ ออกเป็นดาบขึ้นดาบแดงเลยนะครับ แล้วเหมือนเราจะได้ป้อมแล้วเราก็โดดปิดเลย เขาไม่ยอมจะเอาเสียฟิกด้วยคุ้มๆไป โอเคไบร์ทตายต้องเดินอีหนีแล้วนะครับผม เรียบร้อยหัวสะบัดนะจังหวะนี้ ถือว่าต้นเกมเรา snowball ได้ค่อนข้างคุ้มเนาะ โอ้แต่แม็กได้2 kill แล้ววะ โอเคต่อบูเลยนะครับ แล้วเหมือนแพนด้าจะเล่น นิดเดียวจริงนะ น่าจะได้ป้อมกลางนะผมไม่น่าเสีย flicker เลยนึกว่าจะได้นะครับ อุ้ยนิดเดียวจริง โดนหนักเลยนะผมต้นเกมนะ แต่ฝั่งข้ามผมก็ทรงๆได้อยู่นะ โอเคตายแล้วผมแม็กชนนะเพื่อนๆ ไวโออยู่บนตอนนี้แพนด้าอยู่กลางนะครับเดี๋ยวให้ไวโอ โซนให้ไวโอเอาป้อมนิดนึงครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแพนด้าเข้า แล้วเข้าผิดอย่างนี้โดนหรือเปล่า เขาผิดอย่างนี้โดนหรือเปล่าเขาผิดอย่างนี้โดนหรือเปล่า แล้วเข้าสุดด้วยนะเพื่อนๆเข้าสุดด้วยเดี๋ยวก่อนนะ ตามไม่ทันนะเพื่อนๆ3ตัวข้างบนนะครับเลือดโลด้วย เอาแล้วเลือดโลด้วยเอายังไงผมเดินปิดอยู่เฮ้ยไม่ได้วะ แต่ฟอร์เรนทำล่างนะครับ ถือว่าเล่น snowball ไบค์ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะไบค์เอาจริงต้นเกมไบค์ไม่ควรบวกนะครับ ผมว่าเอาได้นะปิดได้อยู่ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย เรียบร้อย ยกได้นี่สวยเลยนะเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย แม็กเข้าอีกแล้ว ได้ไหม รับเพื่อนนิดนึงนะครับ ดึงได้ไหมเพื่อน สโลว์ให้ละ โอเค สวยครับผม ไวโอเล่นได้คนเดียวยาวๆเลยนะเพื่อนๆ แพนด้าตายนะผม แม็กตายด้วย แต่เป็นช็อตโยนหรือเปล่า เพราะสกอร์ค่อนข้างสวยนะครับ คือสกอร์คือตายเป็นตัวเดียวนะ แพนด้าจะเข้าหรือเปล่าไงเอ่ย ผมจะขึ้นดาบแดงแล้วเพื่อนๆ แท็บมันอยู่ไหนเวลสู โอเคอยู่นี่นะ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ชาย เฮ้ย อีกดาบหนึ่งล่วงนะ อีกดาบหนึ่งล่วงนะ เฮ้ยมัน แม่ไม่ได้อย่างนี้ดิวะพวกนี้แม่งซีซีอย่างแน่นเลยนะอิลูเมียเนี่ย ผมต้องถอยก่อนนะครับ แม็กตัวเดียวเลย ตัวดีเลยนะเพื่อนๆ 6 คิวแล้วนะ เพิ่ง7นาทีนะครับ พยายามได้ป้อมให้ได้เยอะๆนะครับ late game เราก็แอบเล่นยากอยู่นะเพื่อนๆ เพราะว่าผมก็ทีมเราก็ซีซีก็มีแค่ เป็นเอนโซกับเป็นทางของคิกซี่นะครับ ในเกมนี้ไวโอก็น่าจะได้อยู่ โอเค ชิ้นต่อไปว่าออกเป็นกันเวทนะครับ มากันอิลูเมียนิดนึงนะ จะเล่นหรือเปล่า เอ้ย โดนวะ โอ้โห ไม่ไหวด้วย ผมว่าผมเล่นได้นะ โอเค หัวสะบัดนะผมได้3ตัวแล้วเพื่อนๆ ดีนะครับผมคิกซี่เติมทันนะเพื่อนๆ แต่โอเราเจ็บหรือเปล่า เห็นกลับบ้านนะเมื่อกี้นี้ ผมเพิ่งกันเวทชิ้นกลางดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าเรา snowball ค่อนข้างเยอะละ เดี๋ยวออกดาบแดง2เล่มนะครับ แล้วก็พอแล้วเนาะ โอเคเอา dark สักทีนะเพื่อน โดนนะต้อง save เพื่อนนิดหนึ่งนะผมเขาเข้าสุดแน่ตัวนี้ ที่ยกไปนู่นสวยงามครับผม เราไบอยู่กลางตอนนี้ไวโอไม่โดนล้วงเลยนะเพื่อนๆ ไม่ได้ว่ะเขาดีตัวนี้ คอยจะกด ulti ไม่ค่อยไปนะผมอะ บุยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ตอนนี้เล่นบนโดนนะครับ จริงๆผมยืนอันจริงนะแบบ ผมยืนแบบแยกกับ carry เลยนะ ก็คือเกมนี้ไม่ค่อยได้กันเลยนะผมว่า snowball ค่อนข้างเยอะ จริงๆต้องได้กลางแล้วนะเพื่อนๆได้มาตัวหนึ่งครับผม ไวโอโดนวะเพื่อนๆได้ปะเนี่ย โอ้ทีเดียวโอ้โหเรียบร้อย เสียดายมาก จริงๆ late ไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าไบร์ทตอน late game แรงมากนะครับผม แล้วฝั่งเราซีซีไม่ค่อยเยอะด้วยครับเขาสามารถไหล5ตัวแล้วล้มเลยนะครับ คือแบบกดแบบ skill 1ครับแล้วกด ulti แล้วกด skill 2ยัดนี่โอ้โหล้มเลยนะครับถ้าเราอยู่เกาะเป็นกลุ่มเนาะ แล้วก็ฝั่งเขาเป็นซีซีระยะไกลก็เป็นอิลูเมียนะครับเล่นค่อนข้างยากนะ อย่างดีนะมีฟอร์เรนแบบเป็นตัวแบบค้ำให้ได้อยู่นะสำหรับผม เหมือนว่าแพนด้าจะเล่นหรือเปล่าแล้วฟอร์เรนได้หรือเปล่าเพื่อนๆ โอเคสวยครับผมโดนล็อกไหมไม่โดน นี่นิดเดียว เหมือนเขาจะ save ตัวเองนะจังหวะนี้ จริงของเขาเริ่มมาแล้วนะต้องระวังนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไวโอก็ไม่ค่อยโดนล้วงเท่าไหร่นะจังหวะนี้ไวโอก็เริ่มแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะไวโอออกอะไรอะไวโอออกโอ้โหไวโอออกเวทว่ะ คืออะไรอะโยนเหรอ ไวโอออกเวทเพื่อนๆดูครับไอเทมไวโออะไรของมันวะ เกมนี้อาจจะแพ้ก็เป็นได้นะใครจะไปรู้นี่เรียบร้อยหนึ่งที กระโดดเลย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่แย่ไม่แย่เท่าไหร่ เอาแล้วไวโอไม่ตายด้วยนะผม ดูว่าจะได้ป้อมหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่า เหมือนฟอร์เรนจะยัดนะครับผมแต่พอแล้วนะผมว่าพอแล้วผมว่าคุ้มแล้วเอาจริงเรียบร้อยไวโอตายนะครับผม ไวโอออกเวทอะไรของมันวะนะเพื่อนๆปรับใหม่เหรอ อูดีผมกลับทัน เอาจริงแม็กครับผมตายได้เนี่ยแม็กก็ค่อนข้างแรงนะครับ จะขึ้นดาบแดงแล้วเนาะเพื่อนๆโดนนะคิกซี่ผมช่วยไม่ทันนะครับน่าจะมอบแหละ ดูทรงแล้วน่าจะมอบนะครับ3-4 ตัวตรงกลาง ต้องฟิกออกนะจริงๆเพื่อนต้องตามด้วยนะเมื่อกี้นี้แต่ผมสดไปนะ ผมว่าเอา dark ดีสุดนะเพราะว่าแม็กน่าจะ ulti ไปแล้วนะเดี๋ยว ulti น่าจะมาแล้วล่ะแม็กผมว่าต้องรีบเอา เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอเคถอยเลยนะ จริงๆไบค์หมดต้องถอยนะครับ สวยสวยเลยสวยเลยสวยเลย เหมือนฟอร์เรนจะใส่สุดโอเคได้ด้วยนะครับ แล้วเราโอเคเราได้ dark ปล่อยบนนะแต่เรามี3ตัวนะครับผม YO ไม่เกิดนะยังไม่เกิด YO ยังไม่เกิดกระโดดดักเลยครับผม น่าจะล่วงอยู่นะโอเคล้มนะครับ เล่นเยอะหรือเปล่าคิกซี่ใจเย็นนะเพื่อน เราต้องอยู่ด้วยกันนะจังหวะนี้ ผมว่าน่าจะ เอาป้อมก่อนนะ ผมว่าน่าจะยังจบไม่ได้นะครับตอนนี้ครับ เหมือนแพนด้าเข้ามาย่ำกระหม่อมได้หนึ่งทีนะจังหวะนี้ยังไงเอ่ย โอ้โหไอ้พวกนี้มันตัวเร็วพิ้วจริงๆนะ โอ้ยโอออกแข็งโอ้โหขอโทษเลยเพื่อน ที่ว่านาย โอ้เศร้าเลยวะ ได้ไหม โอเคเรียบร้อยหมูตอนล่วงนะครับ กระโดดโซนอย่างนี้ยังไงโดนหรือเปล่าเรียบร้อยหัวสะบัดนะเพื่อนๆรู้สึกตอนนี้ไบค์เข้ามานะครับผม พอตอนนี้ไบค์ล้มผมเดินออกเลยนะเพราะไบค์ค่อนข้างแรงนะครับถ้าเราไปยืนตีกับมันนะครับเรียบร้อย ได้อยู่นะจังหวะนี้ เอ้าเฮ้ยผมกด flicker เฉยเลย อะไรของผมนะแค่มือลั่น <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะจบได้หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะจบได้นะเพื่อนๆ แต่แพนด้าใกล้จะเกิดแล้วนะครับ โอ้โห เรียบร้อยไวโอล่วงแล้วครับจังหวะนี้ แล้วใครจะตีป้อมแล้วเพื่อนๆ ฮัลโหล เข้าหรือเปล่า ยังไงจังหวะนี้เข้าหรือเปล่า ผมมีเคี้ยวอยู่นะ ผมมีเคี้ยวอยู่นะ หายแล้วเพื่อนๆ คอยไอใครจะตีป้อมเนาะ แล้วผมรอดเฉยนะเคียวแตกเพื่อนๆผมกลับแป๊บ เชื่อว่าโอตายนะครับผมไม่มีคนตีป้อมเลยนะ บันเทิงแล้วครับจังหวะนี้ยังไงเอ่ย เสียดายไวโอตายแล้วเพื่อนๆแล้วฝั่งเขาแม่ง โอเคแม็กเปิดแล้วผม ตอนนี้ต้องรอนะโอเคเฮ้ยไม่เข้านะแม็กไม่เสี่ยงนะครับเพราะว่ามัน15 นาทีแล้วเนาะ เอาจนได้นะเอาจนได้นะฝั่งตรงข้ามยื้อเลทจนได้นะครับ จริงๆไบค์แม่งมันสามารถเก็บเราล้มได้เลย5 ตัวนะครับ เพราะเราซีซีไม่ค่อยมีต้องยืนแยกๆกันนะพูดถึงอะ โอ้โหล้มเลยจังหวะนี้ บับไปหนึ่งที โอเคได้หรือเปล่าไหลหรือเปล่าจังหวะนี้ไหลหรือเปล่า โอเคไหลอยู่นะครับ เวฟกลางกำลังเข้าตอนนี้ผมต้องกลับนะเพื่อนๆรู้สึกว่าข้างล่างจะโดนได้นะ เฮ้ยผมว่า คูราบิก้ากลับเลย ผมไม่แน่ใจว่าจบได้ไหมนะเพราะว่าค่อนข้างลำบากอยู่นะผมว่าเอา dark ดีกว่า เพราะว่าไบโอตายผมก็ไม่มีความหมายนะครับเพราะว่าไม่มีคนตีป้อมเนาะ ผมว่าเอา dark จะคุ้มสุดนะเพราะแม็กตายด้วยฮัลโหลมาหรือเปล่า ถ้ามาก็รีบมาเอาตอนนี้ครับเพื่อนกำลังมึนอยู่นะจังหวะนี้ยังไม่อยากเปิดเท่าไหร่นะครับ คือมาก็มานะครับจังหวะนี้ ฟาร์มต้องมาแล้วนะเดี๋ยวผมไปโซนให้นะครับ เหมือนไบร์ทจะเข้าหรือเปล่า เขาไม่เอาอะเราไม่เอาเขาไม่เอาเนาะ ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่เฮ้ยโดนปะน่ะเรียบร้อยเลยล้ม ไบร์ทนี่ตัวดีจัดเลย เอาละเริ่มละเพื่อนเริ่มละเพื่อนๆผมว่าเริ่มละตุตุแล้วนะ ผมว่ากินออกว่าเกมนี้ ต้องใส่ mage carry เขาก่อนวะจริงๆไบแม่งเริ่มแล้ว ผมว่าเปิดได้จากใจเลยจะเอาหรือเปล่า ฮัลโหลเพื่อนช่วยด้วยฮัลโหลโดนหรือเปล่านะ โอเคได้ไหมโอเคได้อยู่นะครับ รีนะรีแล้วผมว่าน่าจะเปิดได้อยู่โอเคเดี๋ยวเอาตีออกแล้วและเคียวได้ด้วยแล้วผมได้เคียวแล้วด้วย ตอนนี้ทีมเราไม่เน้นตายเกิดผมเน้นออกไข่เนาะ <laughs> ผมออกตามมากเลยนะครับ จริงๆควรเปิดได้แล้วนะเพื่อนๆจากใจเลยควรเปิดได้ละ เพราะว่าแม็กไม่มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมโซนให้นะ โอเคได้อยู่นะครับได้ไหม เฮ้ย ไอ้อ้วนหนีไปไหนอะโหลมานี่ โอ้ก็เกินไปพี่ชาย เฮ้ย ตัวยิงช่างแม่งเหอะกูมีตูตาตอมแต้ม โอเคน่าจะจบได้แล้วไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย เอาก่อนเลยเอาตัวนี้ก่อนเลย โอเคประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Maloch roaming เนาะ ก็ รู้สึกว่าไบค์จะเล่นไม่ได้นะช่วงต้นเกมนะครับก็เลยโดนกระทำค่อนข้างเยอะนะเกมนี้ ก็ late game ก็เห็นอยู่นะว่า ไบค์ค่อนข้างแบบแรงมากนะครับสามารถมาล้วงได้เลยนะครับถ้าผมไม่เดินแยกนะ อาจจะไหล2ไหล3ได้นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะช่วงนี้ก็โอ้โห ชนะชนะแพ้ชนะแพ้รัวๆเลยนะครับก็งงเหมือนกันเนาะจะซีซั่นนี้จะขึ้น Supreme หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็เต็มที่นะอีกเหลือเวลาตั้งหลายวันนะครับผม อุ้ยยังเล่นตึงจัดเลยวะเหนือกว่าผู้เล่น 99.9% นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับ Maloch นะครับ ก็ คนส่วนมากก็เล่น Maloch ไม่ค่อยโหดนะสำหรับในตำแหน่ง roam เนาะ ตัวมันเล่นง่ายนะครับผมแต่ถ้าเล่นให้เก่งก็เล่นยากนะตัวนี้นะครับ อาจจะมีแนวทางสอนนะในการเล่นนะผมมือใหม่ก็เล่นได้นะผมเล่นสนุกเนาะ Maloch เอาไปไต่ rank ต่ำๆสูงๆก็ได้นะครับ แต่ต้องดู comp ฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะ โอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย